ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับ เรามารีวิวฉบับเต็มนะครับวันนี้โอ้ มา เดี๋ยวครับ <laughs> โอ้รีวิวฉบับเต็มนะครับเนี่ย โอ้ โน่นไปแล้วไปแล้วโอ้โห 6610นะครับตัวนี้660แท้นะโอ้ ไปแล้วไปแล้ว บอกเลยว่าตัวนี้แท้เลยนะครับโอ้คล่องตัวมากเลยนะ การทำงานนะครับโอ้โห เนียนเนียนไปเลยนะโอ้ เอาไปเราจะตามไปดูนะ <laughs> เอามีเป๋มีเป๋ โอ้ โอ้โห เอาจะไปตรงไหนเนี่ย โอ้ ไกลเลยนะครับเนี่ย โอ้นี่แหละครับอ้อยที่ทำวันนั้นนั่นนี่นะ สวยๆนะครับ อ้อยสวยเถอะวะ นี่เราก็จะมาจากฆ่าหญ้าเนาะนี่นะ โอ้โหเอาเดี๋ยวพาตัดไปดูทางรถอีกทีครับ ผมต่ออีกครับโอ้รีวิวฉบับเต็มเลยนะ สงสัยนะครับ อันนี้ไม่หยังมันเนี่ยครับเนี่ยสงสัยอยู่เนี่ย แผงยังแผงอ้อยมันเนี่ย
แห้งอ่อยมัน
โอ้อ้อยระบายน้ำมันยังเหลือให้ดูลิก
อ่อยระบายมันให้ดูดิ
โอ
น้ำมันพวงมาลัยเห็นไห้ม
มันพวงมาลัยเล่นมันเนี่ย สงสัยอยู่นะเอารุ่นอื่นคือบ่มีแต่ดอกของ600คือบ่มีแต่ดอก
บ่มีแต่6610
โอ้อันนี้ของแท้เล่นบ่ครับเนี่ย
ของแท้เด้เนี่ย
แต่เห็นอยู่บ้านเฮามีแต่ของปลอมมันบ่ส่วนมาก
6610มันจะเป็นเสือลาย
โอ้อันนี้เสื้อลายมาครับเนี่ยแบบนี้มาครับเนี่ยเขาจะเอิ้นเสื้อลายมาเนี่ย
เสือลาย แมน
โอ้นี่เด้อครับนี่เด้อ โอ้สายลายอีหลีตัวนี้ไหม ของพวกพญพรของในที่แสนนี่ว่าเป็นจังซี่เนาะ
บอ
ตัวนั้นเป็น600 เดินรอบทางนี้ครับ
หายากแล้วตัวเนี่ย
มันมีแล้วล่ะ มาดูความสมบูรณ์นะครับนี่ของเจ้า610นะครับตัวแท้เลยนะตัวนี้นะครับ
รุ่นตำนานแล้วไป
โอ้นะ ยอดเลยนะครับนี่นะ ของทีมงานนี่ครับนี่เลยบ้านไก่ชนนะครับโอ้วันนี้ก็ มาในงานพ่นยานะครับนี่นะ แปลงที่เรามาวันนั้นแหละครับที่ได้ผ่านสีกำแพงแสนนะ ชุดสีใบนะครับผ่านพรวนดินนะครับ ว่าดินแตกละเอียดดีมากเลยนะ โอ้นะครับ โอ้ถ้าไปทำสีใหม่สุดยอดเลยนะครับคันนี้นะ โอ้ระบบอะไรก็อยู่ครบหมดเลยนะครับนี่นะ โอ้เบาะเบื่อ นะครับตามสภาพนะตามอายุการใช้งานเลยนะครับ โอ้ตัวนี้เป็นตัวแผงออยนะครับนี่นะ เราสงสัยอยู่นะครับตัวอื่นไม่มีนะโอ้เห็นคันนี้คันแรกเลยนะที่เห็นนะครับ เดี๋ยวสังเกตมาแต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะ ตรงกองนะครับ ว่าจะกินพื้นที่ไปนะครับสำหรับตัวนี้นะ ความสมบูรณ์ของรถครับที่อายุการใช้งานนะครับ
ตัวออยพวงมาลัยมันจะอยู่ข้างปะ
อยู่ข้างกันมาครับ
ตัวออยน้ำมันเครื่องมันจะอยู่หน้านี่เนี่ย
โอ้มีตัวหุ่นอีกแผงนาอีกกันบ่
นี่ มีแผงหน้าอีกรุ่นเนี่ย
โอ้ระบบมันเต็มอยู่ตัวนี่แม่ครับว่าสันขั้นนี่แม่ อันนี้เขาว่าซื้อมาใส่ไหมเนี่ยลาซาด้าก็มีเนี่ย160 บาทแข่งหน้าเนี่ย <laughs> นี่ขายอีหลีเด้อ สั่งในลาซาด้าเลย โอ้
5,000 6,000แต่ก่อนมันจะเป็นหัวเหลี่ยมมันบ่
ครับแมน
มาทุกวันนี้มันเป็นหัวแตงโมแล้ว
ให้ดูระบบแบบจัดเต็มเลยนะครับนะ เครื่องก็เปิดให้ดูแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าเองนะโอ้ระบบ นี่ระบบปั๊มนะครับ ปั๊มนี่มันคุ้มหมดเลยบ่ครับ ปั๊มตัวนี้มันคุ้มหมดเลยบ่ปั๊มตัวนี้
แม่น
โอ้ คุ้มหมดทั้งระบบแล้วนะครับตัวนี้นะนี่ใส่น้ำมันไฮดรอลิกนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดนะครับนี่นะ นี่ก็ตัวเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ control นะครับนี่โอ้ เจ้าตำรับเลยนะครับนี่นะ โอ้ยังดูดีอยู่นะครับตัว control นะอายุการใช้งานก็โอ้หลายปีแล้วครับนี่นะ แท้ เอ๊ะเพียดมันอยู่ใส่น้อยเนาะ
ฮะ
เพียดมันอยู่ใส่ครับ
อันไหน
เพียด
ฮะ
ป้ายบอกรุ่นนั่นไหม
มันบ่มีแล้ว
มันมีแล้ว <laughs> ที่เป็นยังสี่นะคือยังเขาติดไว้ยังสี่นั่นนี่
เออ
อันนี้เพจอันนี้เพจปั๊มแล้วเนี่ย แต่มันลึบแล้ว
บริษัทมันก็ล่มหายตายจากไปแล้วรามาไทยบ้านโป่งราชบุรีลูกแกน่ะ
โอ้ต้นตำรับเลยตัวนี้เนาะ
เออ
<laughs> ป๊าดยังลงเรืออยู่
แองโกไทย
แห่งตัวอันนี้รถน้ำเขา บริษัทน้ำเขานะครับนี่นะ
เชื่อของเดิมๆมันน่ะ ตัวนั้นมันน่ะนี่น่ะ
ดูว่านั่น การใช้งาน ที่ว่าหาเพจพอๆไป การใช้งาน โอ้ยมันเป็นรถมาจากอังกฤษตัวนี้มันเป็นรถไทยตัวนี้ไหมคันนี้ไหม
อ๋อ
อาสิมาจากอังกฤษแล้วคันเนี่ยเนาะ
ไงมาจากเม็กซิโกคันไงน่ะ
ครับเมียน
ตำนานอยู่ได้นาน
เปิดกลุครับวันนี้เปิดกลุเลยโอ้ หาเฟซบ่พอ ว่าสิจอบมารีวิวแต่หลายเที่ยวละไม่เห็นออกบ้านอย่างเที่ยวประสบจังว่ากันอย่างเที่ยว <laughs> ว่าได้รีวิว <laughs> โอ้มันหายดีอะเพจเนาะมุมี น่าจะมาจากอังกฤษนะครับรถคันนี้นะ6610แท้นะครับตัวนี้นะโอ้ คือเจ้ามักก็มักเสร็จเด้อรถนี่ก็ได้แห้งเก่าแห้งมักไหม เป็นตำนานเนาะหาว่าได้เลย มีเงินแต่ซื้อไม่ได้
มันไม่มีแล้ว
<laughs> มันมีแล้ว เดินดูรอบๆเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับคลิปนี้นะ โอ้ น่าจะหลุดออกจริงๆแล้วนะครับสำหรับแผ่นเพจนะ บอกรุ่นบอกปีนะครับปีการผลิต สถานที่ผลิตนะครับ สำหรับเพจตัวนี้นะ
ดั้งเดิม
โอ้สีกระทนครับเนาะ เขาเจ้ามาในประเทศไทยเขาเจ้าได้พ่นสีมาในก้อนสีส่งมาขายนี่
มันพ่นมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้เก็บงานแล้วมาครับเนี่ย
งานแล้ว
โอ้ยโอ้ จะว่าเด้อเป็นพวงมาลัย power โอ้ยแมนอีเดีย
ก็ power แล้วเนาะ
โอ้ power อีหลีตัวนี้ไหม โอ้ โอ้ระบบติดครับ โอ้พวงมาลัย power นะครับนี่นะ เห็นไหม ส่งกำลังมานี่นะ ตามสายเลยโอ้ ระบบเต็มครับ
ไปเฮ็ดหยังอยู่ทางไหนน่ะ
รถไอเทียสไปเบิ้งอ้อยละ ไอเวท โอเคนะครับโอเคประมาณนี้นะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้พวกเราก็มาสวัสดีครับ